ปิงคิยะบอกศรัทธาปีติเป็นต้นของข้าพเจ้านี่มั่นคงอยู่ในพระพุทธเจ้าไม่เคยเหินห่างจากพระพุทธเจ้ามันการศึกษาพระธรรมที่ดีที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องเห็นพระพุทธเจ้าทุกหนทุกแห่งเห็นสีก็จริงแต่เห็นพระพุทธคุณอยู่ด้วย ได้ยินเสียงก็รู้พระพุทธคุณอยู่ในเสียงในกลิ่นในรสเป็นต้น ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยพระพุทธเจ้าคือผู้ประกาศสิกขาสาม ถ้าเรารับอารมณ์ทุกอารมณ์แล้วเห็นสิกขาสามเราชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าก่อนในเบื้องต้น เพราะสิ่งที่พระองค์สอนจริงๆก็คือสอนสิกขาสามเพราะถ้าถึงเห็นรูปปกายของพระองค์ถ้าไม่เห็นสิกขาสาม ก็ไม่ได้ชื่อว่าเห็นพระองค์อะไรเพราะทุกทวารทุกอารมณ์ทุกเรื่องเราต้องเห็นสิกขาสามของตัวเองถ้าเห็นสิกขาสามได้ที่ไหนก็เห็นพระพุทธเจ้าในที่นั้นสิกขาสามเป็นอริยทรัพย์ที่พระองค์สอนให้เจริญโพธิปักขิยธรรมถ้าย่อลงมาก็เหลือเป็นสิกขาสามเท่านั้นแหละ